สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าวนาว ยี่สิบหก จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านในซอยอินทามระ ยี่สิบสอง ถนนสุทธิสารลักลอบเปิดบ่อนพนันไฮโลเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นพลตำรวจโทศานิตย์มหัตถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการนครบาลกล่าวว่าจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงว่ามีการปล่อยปละละเลยให้มีการเล่นพนันในพื้นที่หรือไม่แม้ว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารเข้าจับกุมจะไม่มีนักพนันแต่อย่างใดโดยเชื่อว่าบ่อนดังกล่าวอาจรีบปิดตัวหนีไปก่อนหน้านี้ สำนักงานกิจการเพื่อมนุษยธรรมของสหประชาชาติแถลงว่ารัฐบาลซีเรียตกลงให้จัดส่งความช่วยเหลือด้วยขบวนรถภาคพื้นดินเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกปิดล้อม สิบสอง จุดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้พร้อมทั้งให้มีการจัดส่งความช่วยเหลือแบบควบคุมเพิ่มอีก สาม จุดแต่ปฏิเสธตามคำร้องอีก สอง จุดหลังจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี ได้หารือเรื่องแผนการจัดส่งความช่วยเหลือไปทางอากาศเป็นอาหารและเวชภัณฑ์ให้แก่พลเรือนที่ติดอยู่ในพื้นที่ถูกปิดล้อมเพราะสงครามสู้รบในประเทศซีเรียติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง นาว ยี่สิบหก ค่ะ